วานวานได้นี่บ่แม่นครับผม ตาเพิ่นครับพี่น้อง พี่น้องครับผม สวัสดีครับผมมารายงานตัวครับ ตาไม้ห้วยราช ครับเป็นไงครับป่าเบิดจิไปบ้านแหเพิ่นว่า บ่นี่ สิใส่กุ้งมื้อเช้านี่แหละครับ มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องมาใส่กุ้งอีกแหละ นี่ครับอุปกรณ์เดี๋ยวสิยัดยัดไอ้ เหยื่อครับผสมเหยื่อยัดลงไปครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่บ่อนี่เด้อพี่น้อง ลืมไว้อันนึงมื้อเช้านี่ เลยกลับมาเอาครับนี่เมื่อกี้มันถืออยู่กับเทออกไปครับ โอ้ลืมไว้อันนึงเจ้าเนี่ย พี่น้องครับผมมาหอดบ่อแล้วครับผมไป สาบ่ได้ครับมาจีคำจีเมิดจีบ่แล้วครับผมมา ลุยเลยครับ นี่ ตีใส่ไปทั้ง ยายไปเรื่อยๆเลยครับผม หอมขึ้นน้องๆเพิ่นสอนได้อยู่ แต่ว่า เอามาปักมันสิได้บ่ เอาลงไปก่อนครับ เอาตรงนี้เลยครับตรงนึง พี่น้องครับผม เรียบร้อยครับมีเก้าอันครับผมห่วยแม่นี่เก้าครับ เรียบร้อยเดี๋ยวมืออื่นเขาเขาจะมาลุ้นกัน เมื่อคืนนี่ซอน ไปพุ่น ยกขึ้นมองนั่นมายกขึ้นมองนี่มายกขึ้นมองนี่ กลับไปยกพุ่นครับ ได้หลายอยู่แต่ว่าผสมดิน มันผสมดินไปครับมันกะ ไอ เน่าตายครับผมเลือกยาก มันนี้ก็เลยคิดว่า เอามาใส่ครับ ความขึ้นดักทั้งผมมีแต่ตัวน้อยๆครับผม กี่ว่าจะใส่ไม่ทั้งผมเข้าเจ้าใส่ก่อนครับผม โชคดีหมองนี่เข้าเจ้าบ่ใส่เฮาก็เลยได้ใส่ครับอ้าวติดตามครับผมมื้ออื่นเช้าพี่น้องไป เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับผมมา กลับบ้านครับผม มื้ออื่นเช้าครับผมมื้ออื่นเช้า โอ้โอ้โอ้ โอ้เลยปลาดุก พี่น้องครับผม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มารุ่นแต่ว่าก่อนสิรุ่นของเฮาครับมาเบิ่งป่าเพิ่นก่อนครับผม ยกจันครับผมของตาเพิ่นยกจันนี่โอ้ยจันเพิ่น ใส่ครับผมเมื่อกี้นี่ผมเห็นดินวาบวาบอยู่ปะ ถูกจันน่ะ โอ้โหอันนี้ถูกตะไคร้หรือถูกจันนี่ครับตัว
ปลาดุก จัน
ปลาดุกถูกจันมั้
ครับ
ปาดปลาดุกครับผมนี่
อันนี้ตัวเล็ก
บ่ไงกว่านี้ก็มีอีก
หกขีด
ที่เคยได้นะ
ครับ
โอ
ได้หลายตัวหกขีด
้ พี่น้องเอาแล้วยกขึ้น
อันนี้ขึ้นตากเอาไว้
อ๋อตากไว้ตอนเย็นใส่ไหม
ใส่ไหม กลางวันใส่ไม่ได้หรอก
บ่
ควายเยอะ
<laughs> ควายหลายบุญวาครับผม อัน เดี๋ยวผมพาพี่น้องย้อนกลับขึ้นมาทางผีครับผม กลับมาพี่น้องกลับมา ก่อนยกของเฮาเฮาไปเบิ่งของเพิ่นก่อน ยกเสร็จแล้วบ่ ถือบ้างบ่ถือบ้างเนาะ ไหนโอ้โอ้ถูกอยู่ตัวน่ะ โอ้พี่น้อง ของเพิ่นถือครับผม หลายอันเมื่อกี้ขี่รถผ่านไปว่ามันกระสอบอีหยังครับ ป๊าด ทำไมแนวอื่นล่ะพ่ายเซ่ครับ เอออ่ะฟังน้องผมมาถือดิโอ้ยประเทศครับผม ป๊าด เพิ่นใส่หลายเนาะเพิ่นก็เลยมีสิทธิ์ได้หลายเนาะ อือป๊าดเบอร์ของเพิ่นครับผม นี่ป๊าดโอ้กุ้งเต้นพี่น้องกุ้งเต้น สุดยอดเลยครับผม เอา ไปรุ่นของเฮาเขาเจ้าเฮ็ดหยังเนาะเสียงมือแอนแอนแอนอยู่มันมันฉีดยาบ่เนาะบัดนี้
ฉีดยาฉีดยา
ฉีดยาบ่ ไป ป๊าดเพิ่นได้หลายครับผมเพิ่นได้หลายเฮาไปรุ่นของเฮาต่อมา เขาจักหน่อยบ่ครับผมพี่น้อง เอาปนหนึงกับพ่อครับมื้อนี้ก็ได้ เขาในเด้อ ป้าของเพิ่นได้ตั้งหลายครับเพิ่นใส่หลายเป็น อันนี้เลยครับผม ใส่หลายได้เปรียบครับผมมีสิทธิ์ได้หลายครับใส่หลายๆ โยกโยกพี่น้องโยก ใส่ละ มีอยู่ครับผมพี่น้องมีอยู่ มีอยู่มีอยู่แต่ว่า หลายบ่ ก็บ่ค่อยหลายครับ เอา หลายบ่หลายเดี๋ยวก็รู้ครับผม ได้พอปนหรือบ่ได้พอปนเดี๋ยวก็รู้ครับ มา ต่อมาอีก ได้บ่ได้ก็ต้องเก็บของเรากลับบ้านครับผม โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ทางนี้บ่ถือก บ่ค่อยถือกไหม ไปพี่น้องไปเทครับผมไปลุ้นกันว่าเฮาจะได้พบคนบ่ นี่มา ไปเทไปเทครับปูนเพิ่นมีคนเพิ่น กำลังยกตะข่ายครับผมพี่น้องอยู่ในกลาง มาพี่น้องครับผม รุ่นของเฮาครับ ได้พบปนบ่ครับผม อันแรกครับ <laughs> เป็นไปได้ครับผม <laughs> กี่ได้ยังได้ขันเป็นยังสีเนาะพี่น้องเนาะ ปน โอ้ย ตายตายตายพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน ข้าเจ้ากระบาดเบิ่นแหละครับ เหลือแต่ผมผู้เดียว อันนี้แค่นี้ครับผมว่า นี่ จักสิ่งได้ไหม อันได้ซ้ำนี่จักทุกอันนี่แจ๋วเลยครับผม ได้ซ้ำนี่ทุกอันนะแจ๋วเลยครับ แต่มันก็จิเป็นไปบ่ได้หรอกซ่อม กันก็เอาบางหันแหละ โอ้ยบ่ซ้ำครับได้ต้องหอย หอยเขาดีแท้ ของข้าเจ้าคือได้หลายโอ้เพิ่นใส่หลายเนาะ เป็นถุงบักใหญ่เลย ของเพิ่นใส่ ขวดนะครับ ได้อยู่ อันแรกที่เฮ็ดให้เสีย บ่ได้เว้ยอันแรก เออจังสี่ใครเนี่ย พี่น้อง สองอันพี่น้องเรียกสองอัน ได้อยู่นี่ได้ปนอยู่ครับผมมือนี้ก็ได้ แต่หนานี่มุ้ยบักกวกครับ สองสามตัวมาลองมาอย่างนี้ น้องได้ซ้ำนั่นแหละครับ อืม แต่ว่ามันตัวใหญ่ครับผมเนี่ย พอได้ปนอยู่มือนี่ตัวใหญ่ก็หมู่บ้านครับ นี่ หมู่บ้านครับมันตัวใหญ่ซ้ำนี่บ่พี่น้องเอ้ย ใบหลายเลยแหละหมู่บ้านตัวน้อยๆฝอยๆเองครับ หมู่บ้านตัวน้อยๆฝอยๆ เอา พี่น้องครับ เอาพ่ออยู่พ่อกินครับผมหาอยู่หากิน อย่าไปเอาหลายๆครับ มันสิเบิดดับแนวครับผม <laughs> พี่น้องกันจีว่าเว้ย ยามได้หลายก็ออกไปหลายแล้วบ่ได้ปล่อยเที่ยก็จีว่าครับเอ้า จบคลิปครับผมแต่ก็ได้หลายอยู่ครับเว้ย คนใส่หลายมันก็ได้หลายครับผมเขาใส่เก้าอันเองที่ได้ซ้ำเพิ่นกับบ่แม่นล่ะพี่น้องเอ้า หาอยู่หากินครับผมมันนอกของหน้าพ่อพ่อกันหลายๆข้าเจ้ากลับบ้านเบิดแล้ว เออ ผมก็ขอตัวกลับบ้านให้กันครับเก็บของครับผมพี่น้อง อ่ะ ครับผมพี่น้อง ได้ซ้ำมันละครับแต่ว่าได้ห่วย ส่งได้หลายก็บอกว่างก็บ่จักมันตัวใหญ่เลย โอ้บ่ปิดบ่ต้องปิดบ่ต้องปิดเอ้า กลับบ้านครับผม ได้ปนบักใหญ่ให้กันครับผมมื้อนี้ ข้าเจ้าใส่ลายข้าเจ้าก็ได้หลายครับ แต่ว่าตาเพิ่นใส่จันเพิ่นได้ ปลาดุกปลาคอครับผมเพิ่นใส่แต่ ด่างปลาซิวมันก็ได้ปลาซิวหลายอยู่ บ่ได้ไปทายเพิ่นครับค่ายากต้องของเจ้าของกลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยว จะออกไป ห่วยครับพวกไอเป้ครับผมมือนี่ติดตามครับผมแต่ในห่วยราชศิวะ ศรีแก้วครับผมกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับผม